ต่อไปแล้วจะสั่งเลิกแถวนะครับการเลิกแถวนะครับเมื่อเลิกแถวไปแล้วนะครับจะกลับเข้าแถวใหม่จะต้องมีการเรียกแถวใหม่นะครับ เมื่อผมสั่งเลิกแถวปฏิบัติได้ปฏิบัติเหมือนท่าพักแถวเลยนะครับแล้วผมจะเรียกแถวใหม่จะเรียกว่า กำลังพลฟังเรียกแถว หน้ากระดานสองแถวเปิดระยะไอนะครับก็ ร้องเอนะครับแล้วก็วิ่งมาจากแถวนะครับ แต่ว่าการปฏิบัติมัน จะซับซ้อนนิดนึงนะการปฏิบัติมันจะมันจะต้องกระโดดเป็นจิงโจ้นะ เมื่อผมเรียกแถวแล้วการปฏิบัติหัวแถววิ่งมาก่อนเลยนะครับปุ๊บแล้วก็กระโดดไว้อยู่กับที่ไว้ทุกคนอยู่กระโดดแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับแล้วหัวแถว นับหนึ่งนับสองนะ สะบัดไปทางซ้ายหนึ่ง คนหลังไม่ต้องสะบัดนะเขาอยู่ท้ายสุดสอง แต่ว่าเวลานับสองเนี่ยให้ทุกคนในแถวเนี่ยเปล่งเสียงพร้อมกันว่าสอง หนึ่งแล้วก็สองพร้อมกันนะ ดูการปฏิบัติ สมมติว่าวิ่งเรียกแถวเสร็จวิ่งมาจัดแถวปึ๊บปึ๊บหนึ่งสองก็พร้อมกัน พอฟังสัญญาณอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ เอ๊ะกระโดดจัดแถว แค่นี้นะครับ เดี๋ยวให้สัญญาณอึ๊บนะ
เกินเกินจังหวะนี้ถ่ายคลิปนะ
ถ่ายอยู่ครับ
แบบนี้นะครับเมื่อเมื่อมาแล้วนะครับดูครับดูให้ช้านะครับ คนคุมแถวจะให้สัญญาณอึ๊บนะ อึ๊บฟรีแล้วค่อยลง ฟรีกระโดดครั้งหนึ่ง อึ๊บ แบบนี้ อึ๊บ เอ๊ะกระโดดจับแถว แค่นี้ ลองปฏิบัติดูนะครับถ้าเลิกแถวแล้วก็เรียกแถวใหม่ อ่าในแถว กำลังพลฟังเรียกแถวหน้ากระดานสองแถวเปิดระยะเอ้ย เอ้ย หนึ่งสอง ไม่ต้องรีบนับร้อยทุกคนมาตามแถวก่อน เอาเส้นนู้นเป็นหลักก็ได้อย่าวิ่งถอยถอยถอย
ยืดยืดเส้นครับ
เอาตบหน้าให้ยืดเส้นไว้เลย เอากระโดด เราฟังเสียงอึ๊บเฮ้ยพร้อมกัน อึ๊บ อึ๊บ เอ้ยกระโดดจะแถว เดี๋ยวแล้วต่อไปเรียง สั่งทับเปิดระยะเปิดระยะ
เปิดระยะแบบนี้ก็ต้องดัน
ใช่หัวแถวจะต้องดันไปทางท้ายแถว การเรียกแถว หัวแถวเป็นหลักเสมอนะครับเรียกแถวใหม่หัวแถวเป็นหลักเสมอ เอ้ย เอาใหม่นะครับขอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในแถว
อย่าลืมสะบัดหน้าไปหัวแถว
เลิกแถว กำลังพลพอเรียกแถวหน้ากระดานสองแถวเปิดระยะเอ้ย เอามาเลยครับ
ครับ
หนึ่งสอง ขอได้ยินหนึ่งเรื่องสองนะ
พร้อมกัน
เราเราสมาธิดีกว่า กระโดด กระโดดด้วยกระโดดด้วย
กระโดดครับ
ถ้าจะแถวเนี่ยตบสะโพกลองเอแล้วกระโดดไปเลยกระโดดทุกครั้งนะครับ
หัวแถวต้องกระโดดด้วยใช่ไหม
กระโดดด้วยครับ อันนี้ก็ดันดันไปนะให้ไปไป เอาสวัสดหน้าไปทางหัวแถว ขอได้ที่ห้อง